ครับท่านผู้ชมทั้งหลาย วันนี้ผมจะพาทุกคนสอน เล่นเกมมือถือแบบไม่ใช้เน็ตนะทุกคนขั้นแรกพูดไอ้ไม่อยู่อยู่ใจโยแย่แย่พูดมั่วๆอะไรนะทุกคนแบบนั้น พูดมั่วๆและคุณจะเห็นแบบนี้เน็ตมือถือปิดอยู่ นี่คุณก็สามารถเล่นเกมแบบนี้ได้ ก่อนจะมาเริ่มชมคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะทุกคน มาดูกันว่ามันเล่นยังไง เนี่ยก็แค่กดคลิกคลิก ถ้าคุณไปถึงตาหมายเลขนี้ ก็จะได้ของรางวัลมันคืออะไรไม่รู้ผมไม่รู้ ผมยังไม่ถึงเลย เพราะมันยากมาก มาเจ็บยาก เกมนี้ต้องใช้สมาธิการเล่น เหนียว
โอ้ยห่วงอะไร
โอ้โหฟ้า โอ้ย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  ไม่ งั้นถ้าทุกคนคิดว่าตัวเองหลบเองนะ ลองเกมนี้ดูงั้นก่อนจะลากันไปก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะทุกคนบ๊ายบาย